สวัสดีค่ะ พบกับข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่กรมศิลปากรค่ะ เปิดนิทรรศการเกร็ดความรู้จากเอกสารโบราณ ณ สำนักหอสมุดแห่งชาติ เปิดให้เข้าชมนิทรรศการไปจนถึงวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ นายกิติพันธ์ พานสุวรรณอธิบดีกรมศิลปากรเป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการเกร็ดความรู้จากเอกสารโบราณ โดยอธิบดีกรมศิลปากรได้กล่าวว่าเอกสารโบราณมีคุณค่าอย่างยิ่ง ทั้งในฐานะที่เป็นโบราณวัตถุและศิลปวัตถุ จัดเป็นองค์ความรู้ที่บรรพชนได้บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรในรูปแบบศิลาจารึก คัมภีร์ใบลานและหนังสือสมุดไทยซึ่งมีเนื้อหาที่แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาอันยิ่งใหญ่และทรงคุณค่าของบรรพชนไทยค่ะ ที่เยาวชนรุ่นหลังสามารถมองเห็นโดยการศึกษาผ่านเอกสารเหล่านี้ จึงมอบหมายให้สำนักหอสมุดแห่งชาติ ซึ่งมีหน้าที่ดูแลรักษาและให้บริการเอกสารโบราณดังกล่าวโดยตรง เผยแพร่องค์ความรู้และถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆที่บันทึกไว้ในเอกสารโบราณเหล่านั้น ให้ปรากฏแก่ประชาชนผู้ที่สนใจเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความรัก ตระหนัก หวงแหน เกิดการมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาเอกสารโบราณ และเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานและเผยแพร่เรื่องราวของเอกสารโบราณให้กว้างขวาง และคงอยู่อย่างยั่งยืนสืบต่อไป สำนักหอสมุดแห่งชาติโดยกลุ่มหนังสือตัวเขียนและจารึกได้จัดนิทรรศการดังกล่าวเพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจในคุณค่าและความสำคัญของเอกสารโบราณ รวมไปถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเอกสารโบราณผ่านรูปแบบนิทรรศการค่ะ แบ่งการจัดแสดงออกเป็นเจ็ดส่วนด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง ประวัติความเป็นมาและการดำเนินงานด้านเอกสารโบราณ ส่วนที่สอง ภาพเก่าเล่าเรื่องการดำเนินงานด้านเอกสารโบราณส่วนที่สาม ต้นฉบับเอกสารโบราณค่ะ ได้แก่หนังสือสมุดไทยและคัมภีร์ใบลาน ส่วนที่สี่ อุปกรณ์และวิธีการทำสำเนาจารึก ส่วนที่ห้า นิทรรศการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเอกสารโบราณตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ส่วนที่หก นิทรรศการออนไลน์ ให้องค์ความรู้เกี่ยวกับเอกสารโบราณ และอักษรภาษาโบราณ ที่ดำเนินการจัดทำเป็นอีบุ๊กเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่เจ็ดนิทรรศการเกี่ยวกับวิธีการซ่อมแซมเอกสารโบราณ โดยกลุ่มงานซ่อมสงวนรักษาหนังสือ กลุ่มบริการทรัพยากรสารสนเทศค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าชมนิทรรศการเกร็ดความรู้จากเอกสารโบราณ ซึ่งจัดแสดงไปจนถึงวันที่ สิบแปด มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ณ ห้องวชิรยาน สองถึงสาม อาคาร สอง ชั้น หนึ่ง สำนักหอสมุดแห่งชาติค่ะ